โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม EDR Gamer คนดีคนเดิมของทุกคนนั่นเอง วันนี้เรามีไฮไลท์สั้นๆ จากการไปกดเจอสตรีมเมอร์2ท่านนะครับ ซึ่งสตรีมเมอร์2ท่านเนี้ย เป็นคนรู้จักของสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ผมรู้จักนะฮะงงไหมทุกคนงงไหม ผมก็งงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในไฮไลท์ดีกว่าว่าจะสนุกจะฮาขนาดไหนแล้วก็มีเสียงกรี๊ดกราร์ดด้วยนะ อันนี้ผมบอกตรงเลย ไปติดตามในคลิปได้เลยครับผม
ขอช่องหน่อย
โอ
ว่าแล้ว
เราได้ด่านโปรโมทแล้ว
้ย
อะไรวะเนี่ย
โปรโมทละหนึ่ง
สบาย ด่านนี้
ลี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 
โอ้โห
ล็อกเครื่องด้วย
เพราะฉันเล่นเวสเกอร์ไม่ค่อยเก่งแล้วได้ด่านนี้
ภาวนาให้
แม่เจ้า
ฉัน
เปลี่ยนไม่เลยเหรอ
ไม่ฝันถึงเธอ
พี่ทำไมมัน
ให้เพลงรัก
เหมือนจะเจอผมเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีเสียงหัวใจเลยล่ะ
เวสเกอร์เหรอ เวสเกอร์
ขอช่องหน่อยมีล็อกเครื่องนะครับ
ให้ตายเถอะโรบิน
มีซาวด์แทร็ก ทำไมมันอยู่แถวนี้วะ
ใครมันจะกล้าเดินมาวะ
ใช่ไหม มันตึกตึกตักตักเนี่ย
ทีนี้หน้า basement เลยนะเนี่ย อย่าเพิ่งออกดีกว่าไม้เยอะ จ้าเอ๋นะตัวเอง
เอา
พี่อยู่ไหนอะพี่
ปั๊บเลย
เฮ้ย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 
เปเลยเหรอ
โอเคอยู่บนหัวนะเองผมอยู่ตรงกลางนะ
เฮ้ยไปเลยจ้า
โอ้โห
อ่ะตอนนี้พี่ไม่เปิด
หวัดดี
ผมก็ยังจำได้ คำเดียวของผม
ก็ยังโดนเนาะ
ในช่วงนั้น
ไปแล้วจู้ไปไหนก็ได้มีใครเบสเมนต์น่ะ
คุณอย่ามาตรงกลาง
ไม่ไปไม่ไป
ครึ่งหนึ่งแล้วพี่
สวย
ใช่ใช่อุ้ยเต้ยปั่นไวมากอ่ะ
ใช่ไหม เมตานี้
ใช่
กูอยู่หน้าไม้แท้ๆเลยิ
ไวเก น หลอดปั่นแบบโอ้โห
เมตานี้เราใช้ได้ผล พุ่งใช่ไหมพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
จริงไหลเป็นน้ำเลย
แล้วฉันจะดึงไปตะขอข่าวได้ไงมันอยู่ข้างบน
เอาดิมีคนหนึ่งเครื่อง
สุดยอด
ไปดิ
สุดยอดไปเลย
ไอ้แม่ย้อย
ยังไม่เฝ้า
เฮ้ยเฮ้ยมีล็อกเครื่อง
เฮ้ยเราไม่ได้โดนหนอนเขานี่หว่า
โอ้โห
เฮ้ยมีเครื่อง หน้าพี่เครื่องหนึ่ง ที่โดนแขวน
เอ้ยมันคือ perk อะไรอ่ะ
แล้วขอบคุณครับเพื่อนอยู่เลยเพื่อนเร็วๆ
มันคือ perk อะไรหรอ
ไม่หิวอ่ะ
ฮัลโหลคุยกับใครวะเนี่ย
เฮ้ย มันมีรอย
perk อันไหนพี่
นี่
หิว
ที่แบบว่าปั่นเสร็จแล้วล็อกเครื่องไม่มันไม่ได้ล็อกทีเดียวอ่ะพี่กำลังจะวิ่งไปปั่นแล้วมันก็ล็อก
ไง
พี่ อยู่กับผม
ไอ้ที่เขาเรียกอะไรป๊อปป๊อปเปล่า
ไม่ใช่ ป๊อปมันคือกระทืบแรง
มันอยู่กับผมพี่ผมไปแล้วบู
ไอ้ perk ที่มันมีตัวอะไรออกมาจากกล่องเปล่า
มา
ไม่มี
ขอที่
เฮ้ย
ก่อนนะ
โดนละ
เต้ยพี่ปั่นกลาง ชั้นบน
สะบัด
เล่น
เฮ้ย
เมาส์แทบแตก
ไม่เป็นอ่ะ เนี่ยผมบอกแล้วผมไม่ได้เล่นนานเชิงไม่หนาเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แกตายแน่
เกมนี้มีเชิงหนักด้วยอ่ะ
อุ้ยมันต้องมีชั้นเชิงนิดนึง พี่ขึ้นไปข้างบนนะ
อือฮึ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เจอพี่มิ้นปะเจอพี่มิ้น
ไม่เจอ ไม่เจอ
โอ้โหล็อกพอดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยล็อกอยู่แล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
ยังไม่ได้ทันได้กดอะไรเลย
โอ้
อยู่ข้าง
เอาละ
ยมันอยู่ข้างๆแล้วมัน
บนอยู่ข้างบนไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก่ง
เอ้าเต้ยพี่ไม่เห็นว่ามันอยู่นี้
โอ้โห อุตส่าห์ยืน
หน้าแหกไปดิ
อุตส่าห์ยืนรอแบบคิดว่าไม่โดนแล้วนะ
อยู่เหรอ
ใช่อยู่กับมิ้น กำลังจะตุยละ
balance เหรอ
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเฟิงหมิน
ตามไปติด Killer ตามไปติด
กูหิวด้วย
พี่แล้วทำไมมันเจอผมอะพี่เดี๋ยว
เฮ้ย ฮะ ทำไมเดี๋ยว เอาเต้
โอ้
ย
แล้วทำไมมันวิ่งออกที่ผม
ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นได้วะ
ดู Mintzkim ทำ
ไม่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 
พี่มิ้นวิ่งออกใช่ไหมมันวิ่งขึ้นมาข้างบน
เออ งง
คุณฮิวแล้วคุณรอช่วยเลย
พี่มิ้นไปมันไปตรงกลาง
ได้ หรือว่ามันมี
เฮ้ย
Nurse Call
มาหาเราหรือ
Nurse Calling หรือเปล่า
ก็ตอบ
พี่มิ้นมันกลับมาพี่มิ้นมันออกไปไอ้นี่มันออกไปตรงด้านนอก
ส่วนเนาะอุ้ยขอบคุณ follow ค่ะ
มันออกไปด้านนอก
อากิ
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอะ อ้าวอยู่กับเพื่อนคุณ
ก็ใช่ไง กำลังไปช่วยเต้ย
มัน
มันเข้ามาตรงกลาง
พี่แยกกันกับเพื่อนอ่ะมันตามใครอ่ะ
ตามเพื่อนอยู่
โอเคได้อยู่
เพื่อนน่าจะล้มแล้วแหละ
เฮ้ย เต้ยตั้งแต่เราโดนนี่คือแบบว่ามีความรู้สึกว่ามัน นี่นะเกมไวนะ
ที่มีเป็นไร่กันเลยคือ เด็กพวกนี้
มันมาหาเราเนี่ยพี่
หาผมดิ
โอ้โห
ปั่นแม่งอยู่ข้างบนมันอ่ะ
ห่างนิดเดียว
จะหนีไป
ล็อกเลย
เต้ยต้องซ่อนตัว
แล้วผมห้าวไง
มันแขวนแขวนแล้วล็อกเครื่อง
อยู่ มันอยู่แถวผมอ่ะ ดูเพื่อน
ผมไม่กล้าเข้าไปเลยอะ
อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวพี่ไปเอง
มันอยู่มันเข้า
เข้าเหรอ
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
มันเข้าพี่มันเข้า
เต้ยไปปั่นเลย
เฮ้ยเงียบไปแล้วหรือว่า
ไม่ Killer อยู่
ไป
อยู่ชั้น
กลาง
แล้ว
ใต้พี่
อยู่นี่
เฮ้ย Killer อยู่กับฉัน ช่วยเลยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยเลยช่วยด่วน
ช่วยผม ได้ดึงเลยดึงเลย
โอ้โหแม่ง
รีภัยไปจากตรงนั้นเลย เออเพื่อนก็วิ่งไม่หาย MK อยู่ไหนวะ
MK อยู่สวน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 
เดี๋ยวพี่ไปดึง MK เอง
เอ้า
เต้ยเกินปะ
มันกลับเข้าไปตรงกลาง
เฮ้ยมันล็อกเครื่องอ่ะไป
ล็อกอยู่แล้ว
หายตัว มีเบ็ดไหม
จะเสร็จไหมเนี่ยเต้ย
อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้พี่
หืม
เต้ยคือคนที่อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
ไม่อยู่แถวนี้หรอ
ผมอยู่ข้างล่าง
หรือว่าข้างนอก
เอ้าเจอกันเฉย
นั่นไง
เจอดิเต้ยวิ่ง
แอกแล้ว ลาก่อนพี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยขอบคุณโลกใหม่ครับ ใครเอ่ย แป๊บนึง
อากิปะอากิปะ คุณฮิวก่อนไหมล่ะจะมาฉีดอะไร
ง่วงเหนียว
ทำดีก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่า
ใช่ไหม
อะไร
งั้นทำดีกว่าระวังด่าจะได้มีอะไรให้ทำ
ใครด่า ดูน้องตุยแล้วน่ะ
ก็เขาทำตัวเองอ่ะ
ทำไมไม่ปกป้องน้องเลยอ่ะ
ระเบิดอ่ะแตกคาหน้า
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาเลย
คุณน่ะ
ผ่าน
ตูมตามกี่รอบแล้วนะ
ที่กูได้ยินเสียงใครอะ
อ้าว
เอา
มันเจอได้ไงวะ
เพื่อน เพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อน โหล
ที่ไหน ง่วงอะไรเหนียวเหนียวอ่ะ
มันจะล็อกเครื่องอีกรอบ
ง่วงเหนียว ตรงไหน
อยู่ไกลเป็นกิโล
คุณ Killer มาหา
คุณไปรอดึงเลย
Killer มาหาผมละ
โอเคครับ
ผมเครื่องระเบิดแล้วมันมาตามสัญญา
ผมเนียนผมเนียน
จะมาทางไหน
เครื่องระเบิดไรเครื่องระเบิดตรงไหน
กา
งั้นผมนี่ไง
A A S A
ชั้นสองหรือเปล่า
D A
อ้าว
อ้าวเพื่อนปล่อยเลยเหรอ ทำไมเล่นงี้วะ
เพื่อนบอกไม่เล่นแม่ง
แล้วกูจุกอะไร
ง่วงเหนียว ง่วงเหนียวเหรอชื่ออะไรอ่ะพิมพ์มาบอกกันหน่อยดิ
งูเหมียว
อ่านไม่ถูกอ่ะ ง่วงเหนียวใช่ไหม อ่านถูกปะ
มะม่วง
ง่วงเหนียว
โอ้โดนได้ไงวะ
คุณโดนตรงไหนวะ
โดนได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ยทางตันทางตันมีเยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
คุณไปหาหลุมเลย
สมัย
อ้าวเสือกวางทีนี้
อดีติแมน จำไว้นะไม่ต้องเล่นไม่ต้องสมัคร
ผมว่าแม่งต้องเห็นป่ะ กระทืบเครื่อง
นี่ ขอบคุณผู้ร่วมใหม่ด้วยนะ
ซื้อเครื่องแต่มีบิดเบือนไง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยฮะ
เฝ้าอยู่ข้างบนคุณไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวมันเห็น มันทำมันรู้เยอะ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี
ทำไมมันใกล้จังวะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นปะเนี่ยคำพูดคำจาก็แบบ
มันเฝ้าอยู่รอบๆมันจะรอมันจะเอาผมมาล่อโอ้ยมึงทฤษฎีนี้เขาใช้กันมาล้านคนแล้ว
มัน ไม่ค่อยเบียวเหมือนแต่ก่อนแล้ว ไม่ค่อยกวนเหมือนแต่ก่อนแล้ว
มาแขวนนี่มันจบไปเลย
คานไปเลยคานอยากคานไปไหนก็คานไปเลย
ไม่อยู่นี่แหละมันจะได้ลนอ่ะ
อ่า คานไปขอบขอบที
ไม่ต้องออกมาระวัง
เอาเพราะมันไม่มีที่ให้เดินแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงกลางไม่ใช่หรอ
ไม่อย่ามาแถวนี้มันอยู่มันเฝ้า
แล้วจะให้อยู่ไหน
เออนั่นแหละแตะเครื่องไว้อย่าให้อีกาขึ้น
แล้วเครื่องอยู่ไหน
ให้มันลนๆเล่นเปิ
ซ่อนแล้วป่ะ
ดหีบก็ได้
เพราะว่าน้องสายเนียนด้วยอะน้องใส่ไอ้อะไรนะ
ซอมบี้ก็ร้องจัง
บิดเบือนกับ
เลือกคนไทยหรือคนญี่ปุ่น
เปิร์กนกเหรออืม
คุณแล้วมันมีเสียง
เงียบมาก
คืออยู่ปะเนี่ย
มีหัวใจ
ผมไม่ได้ดูเลยพี่เมื่อกี้นะ
เอาออกมาแล้วเหรอ
คุณ Killer อยู่ไหน
แถวนี้แหละคุณอย่าลนดิ
แถวนี้อะไรทำไมมันมาแถวนี้วะ
มันมาไปงั้นแหละมันไม่กล้าหรอก
โอเคเจอสกิล
สวยคุณมาทุบ
มันเห็นแล้วอ่ะ
เอามันเห็นได้ไงอ่ะ
ก็คุณไม่ดู Killer เลยอ่ะ
คุณไม่รอดละคุณตุยไป
เขาบอกว่าอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อะไรทำไมไม่บอกว่า
อย่าไปทรมานตัวเองเลย
Killer อยู่ตรงไหนล่ะเราบอกให้คานไปไกลๆไกลๆก็ไม่ยอมคาน
แล้วจะคานไปไหนอะมันเห็นอยู่แล้ว ถ้ามันเดินไปถูกขนาดนั้นน่ะ
ไม่ ไม่
โหแม่งดีเลยแบบ ไอ้เหี้ย2 วัน
สวัสดีค่ะ
โดดลงมาที
บอกให้คานให้คานไปขอบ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 ก็ไม่ยอมคานแล้วก็ล้มสักกลาง
แล้วจะคานไปทำไมคานไปไหนมันก็เห็นอยู่ดีหรือเปล่า
ไม่ เห็นมันไม่เห็น
คุณเดินอยู่ไกลขนาดนั้นมันยังเห็นเลย
ไม่มันก็หาสิ
เดินอยู่
เฮ้ยแล้วหลุมเกิดข้างๆ
เวสเกอร์เทคไม่ได้อ่ะเศร้าเลย
ไอ้บ้าเอ้ย
แหวบกระโดดหน้าต่างฟึบไปเลยอะไรเงี้ย
เอาใหม่พี่เดี๋ยวเราต้องรอดอีกเกมหนึ่ง
เต้ยแต่พี่จะไปนอนแล้วนะ
พี่มิ้นลงเที่ยงคืนพรุ่งนี้
โอเคครับ
เฮ้ยพรุ่งนี้พี่ไปโรงเรียนนะเตย
จะรอดอีกแล้วเห็นสภาพอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
ไปโรงเรียนนะเตย
ปั่นแตกยับยับ
ไม่ต้องมาจีไม่ต้องมาจีอะไรสักอย่าง
GG ครับ GG ครับ GG ทุกคนเลย
ไม่จีครับไม่จีครับ
<laughs>